สวัสดีครับ มื้อนี้ทีมงานของนายกสุนทรธรรม สาระโป มื้อนี้มาเบิ่งความเดือดร้อนของพี่ของน้องเฮา ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อกลางๆ ถนนใหญ่เลยครับมื้อนี้ ระหว่างโพนเฒ่าด่านแต้ครับ เส้นทางเส้นนี้ ประธานคำปิว สท.สุรพงษ์ สท.อุทัย สท.บุญชู มื้อนี้มาเบิ่งความเดือดร้อนให้พี่ให้น้องเฮาครับ มันทะลุไปฮอดไสล่ะครับ มันทะลุออกพี้อยู่บ่ครับ ให้ท่านสุรพงษ์ลงไปเบิ่ง นี่ครับ สท.ขวัญใจของพี่ของน้อง
แม่นนี่มองลุกๆ นี่ นี่ละ
ท่านนายกกะบ่ได้ทิ้งพี่ทิ้งน้องครับ ติดตามเรื่องปัญหาความเดือดร้อนอยู่ตลอดครับ คอยอัปเดตอยู่ตลอด
มีบ่
เบิ่งกันนะท่าน มันมาได้จังได
อ๋อ มันมองนี่ มันเข้ามันลงที่ทั้งวัน
ถ้าอุดแล้วก็อุด อุดแล้วก็จบไปเลยเด้อ
ปัญหาเรื่องถนนทรุดครับ มันเป็นรูอยู่ตรงกลางเลยว่าซั่น เป็น ครับ ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ก็ติดตามกันอีกใหม่